ท่านเข้าร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะคะแปดโมงครึ่งนะคะ
สาวเราผม เป็นสาวบางพูแล้วนะ เอาแล้ว
สองปีมาแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ ป้ามีความรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสสวยๆทุกคนเลย
อย่าลืมอย่าลืมให้คะแนนติดดาวให้
ลูกป้าครับ ป้าอ้าว อ้าว ต่างๆที่เราจะมาจะมา จะประชาสัมพันธ์ให้บ้านรู้ ในข่าวสาร มาช่วยทุกปีปีใหม่ก็มาให้กำลังใจ ยินดีเป็นอย่างมากเลยมีอะไรก็มาให้กำลังใจทุกปีเลยขอบคุณมากหลานๆ
ปกติอะค่ะ
ปีเลยแล้วผมให้การต้อนรับเป็นอย่างมาก และเวลาเรามีผู้สูงอายุ ท่านก็ส่งมาช่วยดูแลแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุของเราเพราะฉะนั้นเยี่ยมมากเลย ขอบคุณมากครับ ร้านความร่วมมือตลอดแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ ทั้งหน่วยงานนพททหนึ่งนพททสองก็อยู่ในสังกัดมาช่วยกันปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนตามคนคุณของเราอย่างดีมากเลยขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้เอาเครื่องดู
หนึ่งพักแปลงค่ะท่านสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งค่ะ
มี
ในนามของคณะผู้จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพประชาชนตำบลบางพูนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ เพื่อเพิ่ม การเข้าถึงบริการท้องถิ่นจัดให้ประชาชนในด้านการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลตนเองการจัดอย่างที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป สอง จัดกิจกรรมบูธนิทรรศการให้ความรู้ของ
ท่านสมาชิก ท่านปลัด และหัวหน้าส่วนราชการ ทุกทุกท่าน ท่านแขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมประชุมทุกทุกท่าน เรียนคณะกรรมการให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลบางพูน เป็นเป็นนโยบายที่ผมได้มอบให้หน่วยงานที่
ลูกมีเรียนหมอและลูกปนก็ได้เป็นกำนัน มีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลัง
โอเค
การดำเนินงานด้านสาธารณสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลพูนเป็นนโยบายที่ผมได้มอบให้กับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยขับเคลื่อนตามอำนาจหน้าที่รวมทั้งการพัฒนาระบบสาธารณสุข เพื่อเพิ่มช่องทางเข้าถึงการด้านสาธารณสุขของประชาชนการจัดทำให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพดีต้องอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐและภาคเอกชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนจัดกิจกรรมวันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะรพสตหนึ่งรพสตสองกับ เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขของจังหวัดปทุมธานีและในพื้นที่โดยเฉพาะโดยทั้งทั้งอสมและจิตอาสาท่านปลัดท่านหัวหน้าส่วนราชการที่มีมีส่วนเกี่ยวข้องวันนี้ได้จัด ทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังใจจัดให้พี่น้องประชาชนได้ตรวจสุขภาพเบื้องต้นเพื่อให้ได้รู้ว่าภายในร่างกายของเรานั้นมีปัญหาอะไรภายในร่างกาย หลังจากตรวจตรงนั้นเสร็จแล้วหมอก็จะบอกว่ามีจุดเสียตรงไหนตรงไหนก็ไปที่โรงพยาบาลใหญ่เพื่อทำการรักษาต่อไปณปัจจุบันนี้พี่น้องเราไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่มีปัญหาเบื้องต้นแรกๆระยะแรกๆเราไปพบแพทย์ใหญ่ที่โรงพยาบาลและหลังจากนั้นจะทำการรักษาให้หายขาดกันไปเลยโดยเฉพาะพวกเราเป็นห่วงพี่น้องประชาชนจัดเพื่อให้มีภาพดีพลามัยที่ดีและเป็นเพื่อนร่วมกันไปดูเทศบาลตำบลสดใสตลอดกาลครับขอบคุณมากครับ